ความลับรีเฟรม Insta สามหกศูนย์ แล้วก็ GoPro Max อย่างไรให้ภาพวิดีโอออกมาชัดและสวย ตอนแรกให้เราไปเข้าแอปนะครับ แล้วก็ไป login แล้วก็ไปสร้าง account จากนั้นให้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มาที่ Profile Folder นะครับ มาที่โฟลเดอร์ตรงนี้ ทีนี้เราก็ไปกดหยุดนะฮะ ลองกดเข้าไปดูฮะ trim ให้ให้ตัดต่ออ่าตัดต่อเนี่ยมันมันบอก ดีกว่าแอป GoPro นะ เราตัดตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่าตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ไปนะมันจะมี volume ใช่ไหมมันจะมี motion นะครับ ให้เลื่อนให้เลื่อนเลือกว่า ความเข้มนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ เลื่อนความกว้างเราจะกว้างยังไงหรือว่ามาตรฐานที่มันทำมาก็ได้ครับ นี่เราก็ไปที่ speed ไป speed นี่ เหมือนเหมือนถ้าเป็น iPhone มันจะบอกละเอียดกว่า Android นะเรามา speed ตรงนี้นะ speed ต่ำสุดฟิลเตอร์ เราจะเลือกฟิลเตอร์หรือไม่เลือกก็ได้นะครับ อันนี้มันก็จะมีให้ adjust ก็คือเรา จะไปปรับแต่งโซนสียังไงนะครับ shadow อะไรตามใจของเราเลย แล้วก็ทีนี้มันจะมีโหมด mirror นะ mirror ก็คือเราจะเอาแบบขึ้นบน ลงล่างจะไปซ้ายจะไปขวาครับได้หมด นี่จะเป็น freeze freeze frame เราจะ freeze freeze ตรงไหนเรา add ได้เลยนะ เหมือนจะเป็น Android ไม่มีนะมีเฉพาะ iPhone add freeze ผมที่ผมเห็นนะ เราจะ freeze freeze ตรงนี้ประมาณสักห้า ห้าวิอะไรแบบนี้ แล้วก็ไป กดถูกต้องตรงนี้ นี่ก็จะมี mark จุด mark location ตรงนี้มันจะมีช่อง เอช ดี นะห้องช่องช่อง Quick นะ Quick ก็คืออย่างไว เอช ดี มันก็จะช้าแล้วก็มันจะอืดนะถ้า Quick มันก็จะอัปโหลดได้ไวสมมติว่าเราลองกด Quick ดูครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ Export นะครับตัวนี้มันกำลัง Export หลายคนก็สงสัยว่าโหมด Bullet Time มันจะทำยังไงอันนี้คือไม้ Bullet Time ครับมือใหม่ควรเรียนรู้ไว้สำหรับการใช้ Bullet Time Mode นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมันก็จะมีขาตั้งให้ด้วยนะดูเราจะสามารถมาต่อขาพวกไม้เซลฟี่ให้ยาวขึ้นก็ได้นะครับหรือจะเอาแค่นี้ก็พอครับ เสียบตรงนี้แล้วก็เดินถ่ายตัวตัวตรงนี้ก็จะเป็น Bullet Time ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะคิดว่าสำหรับ Bullet Time นะถ้า ใช้ทำกับพวก เอ็กซ์ สอง นะครับหรือว่าจะเป็น GoPro Max มันจะดูเนียนกว่าโอเคตัวนี้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อัลบั้มนะครับมันและนี่คือภาพที่ได้ครับเป็นอย่างนี้ Bullet Time มันก็จะหมุนบางคนถ้าคนที่ว่าฟอร์วอลหน่อยเขาก็คิดว่ามันเวียนหัวครับแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก็ดูแบบมุมภาพมันก็แปลกแตกต่างดีครับ แต่ว่าช้าๆแบบนี้นะถ้าเป็นพวก เอ็กซ์ ทู พวก GoPro Max ก็จะสวยกว่าเยอะครับมันจะสามารถ spread สามารถแบบว่า สามารถดึงภาพแบบว่าให้ให้เล็กลงให้ ได้หลากหลายมุมมากกว่านี้ครับผมชอบ GoPro Max กับ เนี่ยผมชอบกับพวก เอ็กซ์ สอง ครับก่อนหน้าตัวนี้ แต่ตัวนี้มันก็จะมีพวกโหมดถ่ายดาวนะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มีโหมดอะไรมันนะครับ แต่ผมแต่ส่วนตัวผมชอบ เอ็กซ์ สอง ก่อนหน้านี้มากแล้วเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงลองเม้นต์กันเข้ามานะฮะใต้คลิปด้านล่างได้กับผมช่างกรสอนซ่อมโกโปรพร้อมตอบทุกข้อสงสัยแก้ไขทุกปัญหาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฮิฮิว